กำลังจะพูดถึงคดีสะเทือนขวัญที่ขอย้ำอีกครั้งว่าถ้าหากว่าเป็นความจริง
อืม
นะฮะถือว่าเป็นคดีที่ร้ายแรงมาก
น่ากลัวมากเลยนะ
ใช่เพราะมันจะกลายเป็นฆาตกรรมต่อเนื่อง
ใช่
นะครับแต่ว่าณวันนี้ที่ผมว่าทุกช่องอ่ะใช้คำนี้ก็หมดว่าถ้าเป็นจริงเพราะว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขายังไม่ได้ให้การรับสารภาพ
อืม ๆ ก็อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวน
ใช่นะฮะเพราะนั้นคือก็ต้องใช้คำว่าถ้าเป็นจริงตามนี้
อืม
ที่มีกรณีว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
นะฮะใช้ยาไซยาไนด์เนี่ยไปฆ่าชีวิตณ
คน
ณสักหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คือมีผู้ที่
เสียชีวิต
ที่ถูกเสียชีวิตนะสิบเอ็ด
ค่ะ
แต่ว่ามีผู้ที่ถูกกระทำด้วยวิธีนี้สิบสามรายด้วยกัน
ก็คือถูกวางยาด้วยไซยาไนด์
ใช่นะฮะ
หมดเลยทั้งหมดคือวางยาด้วยไซยาไนด์ สิบสาม ราย
คาดว่า
อืม
คาดว่าสิบสามรายนี้นะฮะมีรอดมาสองท่านด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เหตุการณ์ในการรอดเขาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าบุญรักษา
จริง
นะมีอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะรอดรอดเพราะว่าเอ่อคืออ้าวความจริงพูดทั้งประเทศแล้วน่ะผู้หญิงที่ตอนนี้ติดแฮชแท็กอยู่แอมไซยาไนด์นะก็คือแอมเนี่ยไปชวนผู้หญิงคนนี้เราพูดถึงเคสคนที่รอดอยู่นะฮะเดี๋ยวคนที่ไม่รอดเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะคนที่รอดเนี่ยก็คือว่ามีอยู่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าแอมเนี่ยใช้มุกเหมือนที่ไปใช้กับทุกๆคน
อืม อืม ๆ ค่ะ อืม
ชวนไปทำบุญ
อืม
ชวนไปทานข้าวนู่นนี่นั่นแต่ว่าเผอิญว่าเขาบอกเขาว่าไม่ใช่สายบุญ
อ๋อ
อ่าเขาไม่ชอบไปทำบุญ
ไม่สะดวก ไม่สะดวก
ไม่สะดวกไม่อยากจะตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็เลยรอด
อืม เพราะไม่ได้ไปทำบุญด้วย
อ่า
ว่าอย่างงั้นค่ะ
นะส่วนอีกรายฮะอีกรายหนึ่งเนี่ยไปทานข้าว
อืม
กับแอมนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยบอกแอมว่าเป็นโควิดนะ
อืม
นะแอมก็บอกว่าอ้าวเหรอเป็นโควิดเหรองั้นเดี๋ยวมียาเป็นสมุนไพรเดี๋ยวให้ทานช่วยรักษาได้
อ๋อ
อ่าประมาณว่าเหมือนหวังดีจะได้ไม่เป็นลองโควิดไง
อ๋อ
น่าจะน่าจะนำเสนอประมาณอย่างนี้นะ
อันนี้เป็นสมุนไพรดี กินเลย
น่าจะประมาณนี้ปรากฏว่าพอให้ทานแคปซูลเสร็จปั๊บครับก็ขอแยกตัวออกไป
อืม
จากผู้หญิงท่านนี้นะฮะพอแยกตัวไปเสร็จปุ๊บผู้หญิงท่านนี้พอทานเสร็จสักพักนึงรู้สึกว่าแบบมันแปลกๆเลย
หายใจเริ่มไม่ออกไหม?
เออมันมีอาการมันยังไงก็ไม่รู้
ติด ๆ ขัด ๆ
โทรไปหาแอมบอกแอมช่วยด้วยหายใจไม่ออกติดขัด
เพราะเหมือนเพิ่งแยกกันไป วนกลับมาดูหน่อย
เออ แอมตอบว่าอะไรรู้ไหมอ๋อตอนนี้กำลังขับรถหลงทางอยู่
อ้าว ก็คือไม่มา
ผู้หญิงคนนี้ก็โทรไปหาไปหาสามี
ค่ะ
สามีบอกว่ารีบโทรไปเลยเบอร์ด่วน
หนึ่งหกหกเก้า
อ่าถูกต้อง
เรียก Ambulance
ถูกต้องสุดท้ายฮะทางหนึ่งหกหกเก้ามารับ
มาทันด้วยเนาะ
เกือบไม่ทัน
โอ้
ไปถึงโรงพยาบาลปั๊มหัวใจแล้วนะ
ก็คือว่าจริง ๆ เสียชีวิตตั้งแต่เหมือนแบบระหว่างทาง แต่ปั๊มขึ้นมาได้
ใช่เนี่ยถึงบอกดีเนี่ยดูสิยังมีโชคอยู่บ้างสำหรับสองท่านนี้
โอ้โฮ จริง ก็คือเป็นผู้ที่รอด
นะ แต่อีกสิบเอ็ดรายผมว่าหลายๆท่านตามข่าวอยู่แล้วนะฮะโดยมากเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยจะ
ค่ะ
มีอยู่ สองสาม อย่างที่น่าสนใจคือหนึ่งก่อนเสียชีวิตมักจะเกี่ยวข้องอยู่ใกล้กับ
คุณแอม
ถูกต้อง
ไปทำบุญด้วยกัน
อ่า
หลาย ๆ คน
ไปทานข้าวด้วยกันอะไรก็ว่ากันไป
อา เหมือนเจอกันก่อนหน้าวันเดียว หรือเพิ่งเจอกันนั่นแหละ
อ่าสอง มักจะมีอาการหัวใจล้มเหลว
อืม
อ่านะฮะซึ่งจริงๆแล้วจากการวิเคราะห์เนี่ยเขาก็บอกว่ามีส่วนที่มันจะเกิดขึ้นจากไซยาไนด์ก็เป็นไปได้
ก็คือส่งผลทำให้หัวใจล้มเหลวได้
อ่าเพราะผลมันจะตามมาเป็นแบบนั้นนะฮะสามนะฮะผู้ที่เสียชีวิต
ค่ะ
แทบทั้งหมดเลยนะฮะมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ คุณแอมเนี่ย ไปยืมเงินเขา
เหมือนไปกู้เงินเขา ไปยืมเงินเขา อย่างเงี้ยเหรอเห็นมีแบบวงแชร์ด้วย
ไปยืมเงินเขา ไปชวนมาแบบว่าปล่อยกู้บ้าง
เล่นแชร์อีก อะไรอีก
เออนี่แหละเห็นไหมเนี่ยเอาจริงแล้วคือมันแบบมันพัวพันโยงกันไปหมดเลยคุณผู้ชม
ก็แปลว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สมบัติ หรือว่าเรื่องเงินก็ได้ถูกไหมคะ?
หรืออยากจะล้างหนี้ตำรวจเขาวิเคราะห์ว่าแบบนี้
อาอาเป็นไปได้ เออ
นะฮะอ่ะอ่ะล่าสุดไปที่หนึ่งรายดีกว่านะฮะหนึ่งรายหนึ่งในสิบเอ็ดผู้ที่เสียชีวิต
ค่ะ
นะฮะผู้หญิงคนนี้เธอชื่อเล่นว่าทรายนะครับคุณทรายเนี่ยนะครับเอ่อทางคุณแม่พอเห็นข่าวอ่ะก็เลยบอกมาว่าเฮ้ย พอเห็นข่าวปุ๊บ เนี่ยเอาจริงเนี่ยคาใจเรื่องนี้มาเจ็ดปีแล้วนะ
อ๋อ หลังจากที่ลูกเสียไป เจ็ด ปี
แต่ก็แบบยังรู้สึกว่าแบบเออหรือน่าจะไม่น่าใช่นะ
ค่ะ
ไม่น่าใช่นะเนี่ยฮะนี่คือเอ่อในเมื่อกี้ที่เป็นกรอบรูปนะเป็นลูกสาวของคุณแม่
คือรูปรูปคุณทรายเนาะ
นะชื่อเล่นว่าคุณทรายนะฮะคุณแม่เล่าว่าคุณทรายเนี่ยครับก็คือเธอเอ่อส่วนหนึ่งเธอใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะเธอสนิทกับคุณแอมนะครับแล้วก็ก่อนที่คุณทรายจะเสียชีวิตเนี่ยฮะเอ่อ
ค่ะ
ทางแอม บอกคุณแม่ว่า
อืม
แม่เนี่ยทรายกำลังจะกลับมาจากอเมริกา
อืม
เดี๋ยวหนูไปรับให้นะ
โอ้
นะ
ไปรับที่สนามบินให้เลย จะได้ไม่ต้องลำบากคุณแม่
ถูกต้องคุณแม่บอกว่าหลังจากนั้นไม่นานครับ ลูกสาวคุณแม่ เสียชีวิตฮะ
อืม
นะ พอถามอีกว่าอ้าวแล้วคุณแม่พอจะทราบไหมว่าคุณทรายเนี่ยเขาสนิทกับกับคุณแอมอะไรยังไงบ้าง
อืม
คุณแม่บอกว่าก็เห็นว่าเขาสนิทกันแล้วที่พอจะทราบรายละเอียดมาบ้างก็คือว่าแอม คุณผู้ชมตั้งใจฟังเลยแอม มักจะยืมเงินคุณทรายตลอดเวลาเห็นไหม
โอ้โฮ ก็เกี่ยวกับเรื่องเงินอีกแล้วเนี่ย
เรื่องเงินอีกแล้ว ยืมทีนึงก็ครั้งละห้าหมื่นบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะฮะยืมอยู่หลายครั้งเหมือนกันซึ่งลูกสาวเนี่ยไม่เคยจะบ่นหรือว่าไปทวงเลย
โอ้ ค่ะ อืม
นะฮะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะ มันยังไงมันยังไงก็สงสัยอยู่ที่สงสัยหนักคืออะไรฮะหลังจากที่คุณทรายเสียชีวิต ย้ำอีกครั้งนะทรายกับแอมเป็นเพื่อนกัน
อืม
ปรากฏว่า คุณผู้ชมฟังแล้วน่าจะรู้สึกคุ้นๆเลยเคสแบบนี้อีกแล้วฮะปรากฏว่า แอม ไม่เคยไปร่วมงานศพเลย
ฮะ
คล้ายๆไหม
อืม
คล้ายๆกับหลายๆศพที่เป็นข่าวมาไหม
ที่ก็พอเสียชีวิตก็หายไปเลย
หายไปเลย
หรือว่าอยู่ใกล้ ๆ ก็ไม่สนใจด้วย
นี่ไง
แล้ว น แล้วก็ทุกคนก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันหมดเลยนะ
ก็นี่ไงคุณแม่บอกไม่เคยเข้ามาแสดงความเสียใจเลย
ก็เข้าใจได้ ทำไมคุณแม่ถึงจะคาใจอะ
คาใจมาเจ็ดปีฮะหลังจากเผาศพน้องทรายไปคุณทรายไป
อืม
คุณแม่บอกว่าโทรไปหาแอมฮะโทรไปถามเรื่องทรัพย์สินของแอม
อืม
เพราะว่าก็ทราบมาว่ามีการกู้หนี้ยืมสินอะไรกันไปถูกต้องไหมแล้วก็ปรากฏว่า
อืม
ก่อนคุณทรายเสียชีวิตไม่รู้แอมไปคุยกับคุณทรายอีท่าไหนยอมให้คุณแอม เป็นผู้จัดการมรดก
ฮะ
งง
เหรอ?
ฮะเนี่ยทุกคนดูข่าวว่าฮะงงกันไปหมดอะ
โอ้โฮ
คุณแม่ก็เลยไปถามไงว่าเอ้ยแอมตกลงไอ้เรื่องทรัพย์สินของลูกสาวอะ มันอะไรยังไงกันบ้างอะ
เออ
อ่าแอมตอบว่า แอมตอบว่าสามี สามีของคุณทรายเนี่ยให้นำของทั้งหมดไปประมูลขายจากนั้นตัดสายทิ้ง แล้วหายไปเลย
แล้วประมูลได้เท่าไร หรือยังไง
ก็ไม่มีคำตอบเลย
อืม
คุณแม่บอกคาใจมาเจ็ดปี
เป็นผู้จัดการเป็นผู้จัดการมรดก
จนเห็นข่าว
แต่ไม่มาแม้แต่ หนึ่ง วันในวันการจัดงานศพของเพื่อนสนิทตัวเองเนี่ยเนาะ
ภาษาชาวบ้านใช้คำว่าสนิทกันอีท่าไหน
เออนั่นน่ะสิ
คุณแม่บอกว่าเนี่ย
เข้าใจได้เลยอะ ทำไมคุณแม่ถึง
คือแบบคาใจมาตลอดเวลา
เออพอเห็นข่าวนี้คุณแม่ก็ย้อนกลับไปนึกเนาะ ถึงเหตุการณ์ เจ็ด ปีที่ผ่านมา
จริง
โอ้โฮ
เนี่ยโหคุณผู้ชมพอแบบว่าพอเริ่มมีการขุดคุยนะฮะ จากคนที่มีการเสียชีวิตไปหลังจากที่เกี่ยวข้องกับคุณแอมเนี่ย คือมันแบบมัน
มันมีกรณีเพิ่มขึ้นมาเรื่อย ๆ เลยอะ
มันเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วมันยังแบบทำไมมันช่างคล้ายกัน
เออ ใช่
ในหลายๆเคส
มันดูเป็น แพตเทิร์น เดียวกันเลย
เออแล้วทุกครั้งที่เอ่อก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะเสียชีวิตไปเนี่ย
นะ
มักจะมีการแบบ มีแอมอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ
อืม
แต่ไม่มีการช่วยเหลือ
อืม
เออ
ซึ่งถ้าเป็นปกติของคนเราเห็นคนล้มไป เราก็ต้อง เฮ้ย พยายามช่วยเต็มที่ หรือเรียกรถพยาบาล แต่นี่เขาก็ตามภาพที่เห็นมา หลาย ๆ คนก็น่าจะเห็นกันว่า เขาก็ดูเหมือนไม่ตกอกตกใจอะไรเลย
แต่ย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชมณวันนี้วินาทีนี้แอมเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
อืม ๆ
นะนะฮะเพราะเขายังให้การปฏิเสธอยู่
ค่ะ
นะอันนี้เราแค่เล่าตามเหตุการณ์
อืม
ตามข่าวที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ว่ามันมีข้อสงสัยอย่างนั้นอย่างนี้จากครอบครัวต่างๆที่มันเกิดขึ้น
อืม อืม อืม
นะเขาอาจจะไม่ได้ทำก็ได้หรือเปล่าเออเราไม่รู้
ค่ะ อืม ก็ต้องให้ตำรวจสืบสวนกันต่อไปเนาะจนกว่าจะมีการเอาผิดนั่นแหละ
ใช่
เขาถึงจะถือว่าเป็นผู้ที่มีความผิดนะคะ